ก็ส่งงานนะครับผมหน้างานที่ อุดรนะครับผม ดีดย้ายเสาไม้นะครับ ต่อเสาปูนหนึ่งเมตรนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปส่งงานครับ แต่ก่อนอยู่ริมนี้นะครับผม ริมปูนนี่นะครับ ถอยหลังนะครับ ถอยหลังไปประมาณสี่เมตรนะครับผม แล้วก็ออกข้างประมาณสองเมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้ หลังนี้ก็ราคากันเองนะครับผม ไม่แพงนะครับ
จบชั้นม หกโรงเรียนบ้านหนองกระทม
ดีดย้ายถอยหลังนะครับผม เสาไม้นะครับผม ต่อเสาปูน ราคาก็จะอยู่ประมาณสองหมื่นห้าพันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทีมงานกำลังเก็บอุปกรณ์นะครับผม ไปต่อที่ ริมโขงนะครับผม ดีดย้ายกำแพงวัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ เราติดตามชมคลิปกันนะครับ ก็ทีมงานกำลังเก็บอุปกรณ์นะครับผม งวดนี้ออกมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผม ก็จะต่อกันยาวอีกประมาณ สามสี่ วันนะครับ ก็จะกลับนะครับผมไปทำอยู่แถวบ้านนะครับ
ครับวันนี้เราก็ไม่มีมากอะไรมากนะครับ
ก็ สนใจติดต่องานนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับผม จะเป็นโบสถ์ เป็นศาลา เป็นกำแพงนะครับผม ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผม หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรเลยนะครับ
หรือพอดีน้องจ๋านะฮะ
ราคานะครับผม ผมจะพูดไปทุกคลิปนะครับผม มันไม่ มันไม่ขาดตัวนะครับผมว่าต้นละเท่าไหร่นะครับผม
กูจังคิดว่าไม่อยู่
มันไม่ขาดตัวนะครับว่าต้นละพันห้าหรือต้นละพันนะครับผม เพราะว่าบางหน้างานนะครับ บางหน้างานมันก็ยาก บางหน้างานมันก็ง่ายนะครับ ถ้าจะคิดเป็นต้นละพัน ต้นละพันห้านะครับผม มันก็ไม่คุ้มนะครับ ผมพูดไปทุกคลิปนะครับผมเรื่องราคานะครับ ราคานะผมมันมันมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเสานะครับ มันก็จริงนะครับผม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยนะครับผมว่ามีปูนได้รื้อได้อะไรไหม มันยากง่ายยังไงไหมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับผมไปดีดย้ายกำแพงนะครับ ไม่ได้ย้ายนะครับ แต่มันต้องมันกำแพงมันล้มนะครับ ตอนนี้มันเอียงนะครับ ไปดึงขึ้นนะครับ ดึงคืน ให้มันตรงเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จบคลิปเพียงนี้ครับผมมีคลิปสั้นๆนะครับ ก็ฝากเบอร์อีกทีนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็สวัสดีครับ